เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมศิลปินหลายๆคนบนโลกเราเนี่ยต้องมีอันเป็นไปในช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ตายไปด้วยอาการที่แบบไม่ปกติเสียด้วยนะ เชื่อหรือไม่ครับว่าเบื้องหลังวงการบันเทิงของเราเนี่ยมันมีอำนาจมืดอยู่ ที่จะมาเอาชีวิตของคนเหล่านี้ไปหลังจากที่โควต้าของชีวิตเขาเนี่ยได้ถูกใช้หมดไปแล้วในช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้นะครับก็จะมากับเรื่องราวของอาถรรพ์เลข ยี่สิบเจ็ด หรือว่า club ยี่สิบเจ็ด ครับที่นักร้องต่างๆหลายๆคนทั่วโลกเนี่ยเขาต้องเจอเจอมาแล้ว เรื่องราวมันจะเป็นยังไงแล้วทำไมมันต้องเป็นเลข ยี่สิบเจ็ด ด้วย จะมีองค์กรดำมืดอะไรอยู่เบื้องหลังจริงๆไม่เอาเป็นว่าเราก็มาฟังกันกับรายการวันนี้เลยครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับแอดจะขออธิบายก่อนว่าไอ้ club ยี่สิบเจ็ด เนี่ยมันคืออะไร ชื่อมันนะครับฟังก็ดูเหมือนอาจจะเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่แบบชิคๆที่ไฮโซเขาจะไปปาร์ตี้กันใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับคลับแห่งนี้เนี่ยไม่มีสถานที่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วก็คนที่จะเป็นสมาชิกของคลับแห่งนี้ได้เนี่ยคือเขาจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำจนกระทั่งเขานั้นได้จากไป ซึ่งคุณสมบัติของการเข้าเป็นสมาชิกของคลับนี้นะครับจะมีง่ายๆอยู่ไม่กี่ข้อก็คือจะต้องเป็นศิลปินที่มีความดังมากแล้วก็จะต้องตายภายในอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับด้วยวิธีการตายแบบผิดธรรมชาติหลายๆคนเนี่ยคงจะบอกว่าเฮ้ยมันก็จะเป็นเรื่องเพ้อเจ้อหรือเปล่าคือใครมันจะตายอะไรยังไงก็ได้แต่จากที่มีการเก็บรายชื่อของศิลปินหลายๆคนทั่วโลกมานะครับก็พบว่าศิลปินที่ตายในช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยมันมีเยอะเป็นนัยสำคัญเลยครับแล้วมันก็จะเป็นการตายแบบที่ไม่ธรรมชาติเสียด้วยตั้งแต่นายโรเบิร์ตจอห์นสันที่ได้แบบถูกวางยาตายปริศนาไบรอันโจนส์ที่ได้จมน้ำตายจิมมี่เฮนดริกซ์ที่อยู่ๆก็สำลักอ้วกตัวเองตายเคิร์ตคอเบนที่แบบได้เอาลูกซองเนี่ยมาจ่อยิงหัวตัวเองหรือว่าที่ดังๆล่าสุดนะครับก็อย่างเช่นเอมี่ไวน์เฮาส์ที่แบบเป็นพิษในกระแสเลือดตายฮะ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีอีกมากมายเลยที่แบบโดนฆาตกรรมโดนไฟฟ้าช็อตโดนไข้รากสาดหาสารพันเลยไม่เว้นแม้กระทั่งศิลปินเคป๊อปอย่างจงฮยุนแห่ง SHINee นะที่ก็แบบฆ่าตัวตายมาแล้วเลย ซึ่งแต่ละคนนี้นะครับก็อย่างที่บอกมีอายุแบบ ยี่สิบเจ็ด ปีไม่เกินไม่ขาดครับนั่นเองแหละครับก็เลยทำให้คนเริ่มสงสัยแล้วว่าไออายุ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยมันคืออายุอาถรรพ์ของศิลปินใช่ไหม ว่าแต่ไอเรื่องนี้เนี่ยมันมีที่มามาจากไหนกันล่ะหากจะย้อนกลับไปถึงจุดกำเนิดเก่าแก่ที่สุดนะครับเราก็จะสามารถลากไปได้เกือบๆสามร้อยกว่าปีที่แล้วเลยในเวลานั้นนะครับว่ากันว่ามีนักไวโอลินชาวอิตาเลียนคนหนึ่งชื่อว่าจูเซปเป ตาร์ตินีนายคนนี้นะครับเขาก็จะเป็นคนที่แบบมีอัจฉริยภาพทางด้านไวโอลินอย่างมากเอาเป็นว่าวิธีการเล่นไวโอลินของเขาเนี่ยยังได้ถูกสืบทอดมาถึงยุคปัจจุบันนี้เลยแต่ว่ากันว่าการที่เขาได้โด่งดังจนมีชื่อเสียงแบบนี้นะครับนั่นก็เพราะว่าเขาได้ไปทำสัญญาขายวิญญาณให้กับซาตานครับ เรื่องมันก็มีว่าพี่นักดนตรีคนนี้นะครับแกก็ได้นอนหลับอยู่แล้วอยู่ๆเนี่ยก็มีปีศาจมาปรากฏตัวขึ้นในฝันของเขาครับในฝันของเขานะครับเขาได้มอบไวโอลินให้แก่ซาตานตัวนี้ซึ่งหลังจากที่มันได้รับไวโอลินไปเนี่ยมันก็เริ่มลงมือสีเป็นเพลงแบบที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยครับซึ่งมันก็เป็นเพลงที่แบบแปลกมากแล้วก็ไม่เคยได้ยินมาที่ไหนเลยพอตื่นขึ้นมานะครับเขาก็ได้นำแรงบันดาลใจจากในฝันนี้เนี่ยมาแต่งขึ้นมาเป็นเพลงเพลงหนึ่งครับซึ่งว่ากันว่ามันใช้เวลาเขียนเพียงแค่ชั่วข้ามคืนเท่านั้นเองก็ได้ออกมาเป็นเพลงอย่างสมบูรณ์แบบครับแล้วก็ได้เป็นเพลงที่โด่งดังมากในยุคนั้นจากการเล่นไวโอลินแบบใหม่ที่ว่ากันว่าไม่เคยมีมาก่อนเลยในยุคนั้น ชาวบ้านนะครับก็เลยได้ตีความไปว่าเขาจะต้องไปแลกวิญญาณกับพวกปีศาจมาแน่เลยถึงได้คิดอะไรแบบนี้ขึ้นมาได้ และอีกหนึ่งในเรื่องบังเอิญนะครับก็คือบักจูเซเป้ผู้นี้เนี่ยยังเป็นผู้ที่ได้ครอบครองไวโอลินต้องคำสาปแห่งตระกูลสตราดิวารีอีกด้วย คือตระกูลนี้นะครับจะเป็นหนึ่งในตระกูลที่โด่งดังมากในการสร้างไวโอลินของประเทศอิตาลี แต่ก็ว่ากันอีกแล้วว่าการที่เขาจะสร้างไวโอลินได้แบบเก่งสักขนาดนี้เนี่ยก็คือเจ้าของตระกูลจะต้องไปทำสัญญาอะไรกับซาตานนี่ก็ว่ากันไปนะฮะ จะสังเกตได้ว่าเรื่องราวแนวคิดซาตานกับดนตรีนะครับมันก็ได้ถูกเชื่อมโยงมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้ว ส่วนไอ้เรื่อง club ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับก็คาดว่ามันน่าจะมาเริ่มพูดถึงกันมากๆในช่วงยุค หกสิบ ครับซึ่งจะเป็นยุคที่วัยรุ่นเนี่ยมีสิทธิ์มีเสียงสามารถทำอะไรนอกกรอบได้แล้ว ในยุคนั้นนะครับดนตรีเนี่ยก็จะมีอิทธิพลอย่างมากสำหรับวัยรุ่น ดังที่เราจะเห็นได้จากกลุ่มศิลปินในยุคนั้นๆนะครับก็จะมีฐานแฟนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากอย่างเห็นได้ชัดเลย ศิลปินต่างๆที่ได้มีฝีมือตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับก็จะถูกทุกคนมองว่าเขาเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่างที่เก่งเกินคนครับบางทีเนี่ยแฟนๆก็บ้าคลั่งกันขนาดคิดว่าศิลปินเหล่านั้นเนี่ยเป็นศาสดาของศาสนาอะไรสักอย่างเขาไปเลยก็ว่าได้ ดังนั้นนะครับในยุคนั้นจากการไปโบสถ์เพื่อไปสรรเสริญพระเจ้าในวันอาทิตย์นะครับก็จะเปลี่ยนมาเป็นการไปร่วมเฮฮาในเรือนคอนเสิร์ตที่ราวกับว่ามันจะเป็นการทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างครับและยิ่งศิลปินคนไหนมีความติสความอาร์ตความฮาความกร่างอะไรก็ตามนะครับก็จะยิ่งเป็นที่ชื่นชอบมากขึ้นของวัยรุ่นพวกวัยรุ่นต่างๆเนี่ยก็จะนำไปทำตามกันจนเป็นเหมือนกับการทำตามลัทธิอะไรสักอย่างหนึ่งไปเลยครับ นั่นเองอะครับพอมีศิลปินไอดอลหรือว่าโอปป้าคนไหนของเขานะครับเป็นอะไรไปเนี่ยมันก็เลยจะเป็นที่ฮือฮาราวกับว่าศาสดาคนหนึ่งของเขาเนี่ยได้จากไปเลยทีเดียวโดยเฉพาะโอปป้าที่ได้จากไปเร็วเกินควรนะครับดังนั้นนะครับมันก็จะวกกลับมาสู่เรื่องที่ว่าเอ๊ะทำไมศิลปินเหล่านี้เนี่ยถึงได้จากไปเร็วนักนะ จะเป็นไปได้หรือไม่ว่าพวกคนเหล่านี้เนี่ยที่เขามีความสามารถอะไรตั้งแต่วัยละอ่อนพวกเขาจะต้องไปทำสัญญาอะไรกับพวกปีศาจมาแน่เลยดังนั้นพอถึงช่วงอายุอายุหนึ่งสัตว์ประหลาดมันก็จะมาเอาชีวิตของคนเหล่านี้ไปความคิดนี้นะครับตอนแรกๆที่มันออกมาเนี่ยมันก็ดูเหมือนกับจะบ้าบอไม่มีคนเชื่อแหละแต่พอมีศิลปินเริ่มตายด้วยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ยี่สิบเจ็ด ปีด้วยอาการแปลกๆแบบนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับจากทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยมันก็เลยได้กลายเป็นเรื่องจริงที่คนต่างๆเขาเริ่มระแวงกันครับจากนั้นก็เริ่มไปลากเอาศิลปินเก่าๆในกลุ่มที่ได้ตายไปเมื่อตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนี่แหละเข้ามาบรรจุลงในคลับนี้ด้วยแล้วก็ตั้งชื่อให้มันว่า club ยี่สิบเจ็ด ครับแล้วทำไมต้องเป็น ยี่สิบเจ็ด ด้วยล่ะเชื่อว่ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะสงสัยกันใช่ไหมฮะ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีแค่เพื่อนๆหรอกครับแอดเองนี่ก็สงสัยเหมือนกันดังนั้นนะครับก็จึงไม่รีรอฮะไปหาข้อมูลมาให้จากหลายแหล่งมากโดยข้อมูลที่พูดถึงผีบ้าซาตานอะไรเนี่ยแอดก็จะขอไม่พูดถึงกันแล้วกันนะคือถ้าจะบอกว่ามันเป็นฝีมือของซาตานในเรื่องมันก็จะจบใช่ไหมแต่แอดไม่จบไงอยากรู้ว่ามันมีเหตุผลอะไรทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่าก็เลยไปหาไอ้พวกงานวิจงวิจัยแบบนี้มาครับแล้วเชื่อไหมมันมีคนทำงานวิจัยที่แบบเกี่ยวกับคนตายอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยจริงๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวข้อมูลเนี่ยมันจะมาจากหลายแหล่งมากเลยแอดจะเอามาย่อยให้ฟังกันแบบง่ายๆกันแล้วกันนะฮะเขาบอกว่าศิลปินส่วนใหญ่นะครับมักจะเริ่มตระหนักว่าชีวิตตัวเองเนี่ยมีปัญหาชีวิตก็สักประมาณอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ยแหละครับ คาดว่าหนึ่งในสิ่งที่ก่อให้เกิดเรื่องนี้นะครับก็จะมาจากปัจจัยการใช้ชีวิตของคนเหล่านี้แหละครับที่เขาจะต้องพยายามอย่างมากในชีวิตช่วงวัยเด็กครับก่อนที่คนเหล่านี้เนี่ยจะสามารถมายืนตรงจุดๆนี้ได้ซึ่งกว่าจะมานะครับมันก็ต้องผ่านอะไรที่ชอกช้ำมาหลายๆอย่างจนกระทั่งทำให้จิตใจของพวกเขาเนี่ยได้เจ็บปวดบางคนเนี่ยก็ถึงกับต้องทุ่มเทมากขนาดที่ว่าต้องตัดเพื่อนตัดญาติกันเลยขาดชีวิตในวัยเด็กไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะฮะซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็เลยจะทำให้พวกเขาไม่ได้ทำเรื่องต่างๆง่ายๆแบบที่เราได้ทำกันอย่างเช่นการเล่นกับเพื่อนๆหรือว่ามีคนรู้ใจเท่าที่ควรนะครับพอพวกคนเหล่านี้ไม่ค่อยได้เจอไม่ได้เจอหลังจากนั้นก็มาประสบความสำเร็จทีเดียวตู้มตอนอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะซึ่งเป็นอายุเฉลี่ยของศิลปินส่วนใหญ่เนี่ยที่จะประสบความสำเร็จ พวกเขาก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วชีวิตในวัยเด็กของข้าล่ะอะไรที่ข้าควรจะทดลองในวัยรุ่นเนี่ยข้ายังไม่ได้ทำเลยพอหันกลับไปนี่นะฮะไอ้วัยเด็กมันก็แบบหายไปแล้วไง แล้วพอจะกลับไปลองหาชีวิตในวัยเด็กอะไรแบบนี้นะครับมันก็ยากแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่วัยเรียนรู้วัยลองอะไรแบบนี้แล้วไง ก็เลยว่ากันว่าคนพวกนี้นะครับมักจะเจอกับชีวิตในวัยเด็กที่ช้าไปแล้วก็แบบบางทีก็ใจแตกไปเลยแต่พอใจแตกในเวลานี้เนี่ยมันก็จะต่างกับช่วงวัยรุ่นแล้วไงตรงที่จะไม่มีเพื่อนวัยเดียวกันนะครับได้ให้เข้าไปซบไหล่ปรึกษาอะไรกันเพราะว่าเพื่อนส่วนใหญ่นี้เนี่ยก็จะแบบเป็นวัยที่สร้างเนื้อสร้างตัวทำงานอะไรกันละไม่มีเวลาที่จะมาเม้าท์มอยเป็นชั่วโมงเหมือนตอนวัยรุ่นดังนั้นศิลปินหลายๆคนนะครับเขาก็จึงเริ่มเกิดอาการเครียดเหงาซึมเศร้าจนในที่สุดเนี่ยก็หาทางออกอะไรไม่ได้แล้วก็จบชีวิตตัวเองไปในที่สุด หรือไม่ก็จะมีอีกแบบนะครับก็คือพวกศิลปินเนี่ยที่ได้ถึงจุดสุดยอดของชีวิตตัวเองละตอนนั้นเนี่ยได้โด่งดังแบบจนกระทั่งไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรต่อแล้วก็เริ่มหลงหลงลอยลอยแล้วเพราะอย่างที่เรารู้กันนะครับดารานักร้องส่วนใหญ่เนี่ยถ้าอายุเกินสามสิบไปแล้วก็จะไม่ค่อยซิงไม่ค่อยแซบเหมือนวัยรุ่นละก็จะค่อยๆซาซาหายหายกันไปครับพอเริ่มซาซาหายไปเท่านั้นแหละพวกเขาก็จะรู้สึกแบบอ้าวแล้วข้าจะทำอะไรต่อแล้วเนี่ยออกอัลบั้มใหม่ๆมาก็ไม่ได้มีคนฟังไม่ได้มาฮิตเหมือนเดิมละนั่นแหละครับก็จะเข้าสู่วงจรเครียดกินยาฆ่าตัวตายแล้วทำไมต้องเป็นแค่ศิลปินด้วยล่ะอาชีพอื่นเนี่ยมันเป็นไม่ได้หรือไง คือต้องบอกว่าความแตกต่างในการประสบความสำเร็จในการเป็นศิลปินนะครับมันจะต่างจากอาชีพอื่นเลยคือเขาเนี่ยจะเป็นพวกอาชีพที่ต้องใช้อารมณ์มากกว่าอาชีพอื่นมากเป็นโขเอาเป็นว่าเพื่อนๆเคยได้ยินคำว่าติสแตกไหมครับ เชื่อหรือไม่ว่าไอ้ผลงานหลายๆอันที่ได้ออกมาทำให้เรารื่นเริงกันเนี่ยบางทีมันก็ต้องใช้อารมณ์อย่างมากในการทำงานจากความติสของเขาเนี่ยแหละฮะซึ่งก็ทำให้ศิลปินหลายๆคนเนี่ยมีความเครียดแบบไม่รู้ตัวนะครับดังที่เราอาจจะเห็นได้ในหลายๆครั้งนะครับที่อยู่ศิลปินบางคนเนี่ยก็เล่นไม่ออกอัลบั้มอะไรมาเป็นนานแสนโขเลยนั่นก็เพราะว่าพวกนางครับไม่มีอารมณ์นั่นเอง หรือบางคนนะครับก็เครียดเกินไปจนกระทั่งคิดอะไรไม่ออกเลยทีเดียว แล้วก็จะมีอีกพวกหนึ่งครับที่เขาต้องการความเครียดความดราม่าในชีวิตเขาเนี่ยถึงจะสร้างผลงานออกมาได้คือไอ้เพลงบางเพลงที่เราร้องกันอย่างสบายใจเฉิบในยุคนี้นะครับถ้าลองเอาเนื้อหาไปหาดูดีๆเนี่ยก็จะพบว่ามันมีเบื้องหลังที่แบบ dark มากบางเพลงที่แอดไปหามานะครับก็ว่ากันว่าเขาเขียนขึ้นมาจากอารมณ์การอกหักรักคุดอะไรที่เขาไปเจอมาหรือว่าไปโดนชู้โดนหลอกอะไรมาอย่างนี้ก็มี ดังนั้นนะครับจะเห็นได้ว่าการทำงานของพวกเขาหลายๆครั้งเนี่ยจะมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างมากเอาจริงๆแอดว่าเพื่อนๆหลายคนที่เป็นนักวาดก็คงเข้าใจแหละเพราะแอดก็เป็นคือบางทีเนี่ยเวลาเราจะวาดอะไรออกมาอารมณ์ดีๆหน่อยนะมันจะวาดได้แบบถล่มทลายเสร็จได้ภายในหนึ่งชั่วโมงเลยแต่ถ้าวันไหนรู้สึกอารมณ์บ่จอยหรือว่ารู้สึกโล่งๆแปลกๆเนี่ยนะฮะต่อให้นั่งหน้ากระดาษผ่านไป สามสี่ ชั่วโมงมันก็ยังวาดไม่ออกเลยครับเพราะว่าอารมณ์มันไม่ให้แล้วบางทีเนี่ยก็ผ่านไปแบบไม่รับมือถือไม่ตอบ message เวียงแบบทุกอย่างบนโลกนี้ไปเลยนอกจากว่าจะมีคนมาซื้อสติกเกอร์ไลน์ FNDiary นะฮะหรือว่าจะส่ง fan art มาที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary ก็ได้โอเคเรามาต่อกัน และจากบทวิจัยที่แอดได้อ่านมานะครับศิลปินที่มีโอกาสตายมากที่สุดในช่วงอายุนี้เนี่ยก็คือพวกศิลปินประเภทร็อกครับซึ่งก็มีเหตุผลที่น่าสนใจมากเพราะเขาอธิบายว่าสไตล์การใช้ชีวิตของศิลปินร็อกส่วนใหญ่นะครับมันก็จะวนเวียนอยู่กับเหล้ายาแอลกอฮอล์ซึ่งก็ยิ่งทำให้สุขภาพของศิลปินประเภทนี้เนี่ยเสื่อมลงไปเร็วขึ้นอีกพอมีความเครียดหนักๆก็ยิ่งโดสหนักขึ้นไปอีกแต่ว่าเรื่องราวเหล่านี้นะครับมันก็คงจะไม่เป็นจริงแล้วมั้งในยุคนี้นะฮะก็เพราะว่ามีศิลปินหลายๆคนที่ไม่ได้เกี่ยวกับร็อกนะครับเขาก็ไปเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เช่นกันก็คงจะเป็นเพราะว่าสมัยก่อนพวกที่ทำเพลงโดนใจวัยรุ่นมีแค่ศิลปินร็อกมั้งสมัยนี้เห็นศิลปินป๊อปศิลปินแล้วก็ตายแบบนั้นเช่นกันซึ่งไอเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็จะมารุมมาตุ้มกันแล้วก็จะมารวมกันถึงช่วงอายุยี่สิบเจ็ดเนี่ยด้วยความบังเอิญแบบนี้นี่เอง แต่เอาจริงๆคนที่ตายตอนอายุยี่สิบห้าหรือสามสิบอะไรแบบนี้มันก็มีนะเพียงแค่ว่าเขาไม่เอามาจุดมาเป็นประเด็นเท่านั้นแหละฮะเอ๊ะแต่ว่าบ้านเรานี่มันก็มีเรื่องของเบญจเพสอะไรขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมเอาเป็นว่ามันก็คือตำนานที่คนแต่ละท้องที่เนี่ยเขาเอามาทำให้เรื่องธรรมดามันกลายเป็นเรื่องเล่าที่แบบมีสีสันขึ้นมาได้ละมั้งครับส่วนเพื่อนๆจะมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ที่ด้านล่างนะครับผมหรือว่าจะมีเรื่องราว dark ๆอะไรที่อยากให้แอดเอามาเล่าเนี่ยก็สามารถเมนไว้ได้เช่นกันไม่ว่าจะในคอมเมนต์ด้านล่างหรือว่าใน Twitter นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย